สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมวยจะมารีวิวร้านบะหมี่เกี๊ยวที่โดนใจมากๆเลยนะคะ ร้านจะอยู่ตรงร้านข้างร้านส่งของเลยนะคะ ชามของแม่จะเป็นธรรมดานะคะ ของป๊าป๊าเขาจะสั่งพิเศษนะคะ ในน้ำซุปก็จะมีกะหล่ำตุ๋นแบบหวานมาให้ด้วย แม่ชอบตรงเส้นมากเลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ ไม่เละนะ แล้วเกี๊ยวเขาน่ารักมากเลยทุกคน ราคาของแม่อยู่ที่ 50 บาทนะคะ ของป๊าป๊า 60 แล้วเป็นพี่ที่รู้จักกันเนาะ พี่เขาจะให้แม่เยอะมาก แม่สั่งเป็นบะหมี่ต้มยำนะคะ แม่ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคะ แม่ใส่แค่พริกเข้าไปแค่นั้นเองเลย ป๊าป๊าสั่งพิเศษน่าจะเป็นบะหมี่สองก้อนเนาะ ป๊าป๊าเขาก็จะเป็นคนชอบบะหมี่มากเลยนะคะ เพราะเมื่อก่อนปู่กับย่าน้องซันเดย์จะขายบะหมี่ที่ปราจีนบุรีนะ เขาก็ชอบมาตั้งแต่นั้นเลยค่ะ แต่แม่ไม่ใช่สายบะหมี่นะ แม่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวมากกว่า วันนี้ก็ตามใจเขานิดนึง เกี๊ยวก็คือเหนียวนุ่มดีนะคะทุกคน แกให้เยอะมากเลยนะ
แม่แอบไปกินตอนไหนเนี่ย ทำไมไม่บอกเลย โอ้โห ไม่พาลูกไปด้วยเลย ไปกินคนเดียวเนี่ย ไม่แบ่งลูกเลยอะ
ตอนนั้นเธอหลับ ฉันปลุกเธอแล้ว เธอไม่ไปจ้า
ทำไมไม่ปลุกดีๆล่ะ แล้วหนูจะตื่นไปกินด้วย
ตัวเองไม่ชอบทานบะหมี่จ้า ตัวเองชอบก๋วยเตี๋ยว
อ้าว แล้วอันนั้นมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
มันเป็นบะหมี่เกี๊ยว ใช่สิ บะหมี่เกี๊ยว เห็นไหมนะ มันเป็นเส้นบะหมี่
อ๋อ
หนูชอบไหมล่ะ เห็นไหม หมดแล้ว
โอ้ ไม่แบ่งด้วยเลย
เอาหลักฐานมาฝากค่ะ ดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ พ่อค้าแม่ค้าน่ารักมาก ใจดีมากเลยนะ สวัสดีค่ะ